ทราบไหมคะว่าคนเป็นเบาหวานมีโอกาสเกิดต้อกระจกเร็วกว่าคนปกติทั่วไปถึง ห้า เท่าค่ะ อาการของคนที่เป็นต้อกระจกนะคะ อันดับแรกเลยคือจะตามัว จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามองแล้วมันไม่ชัดมองแล้วมัวมัวหรือบางคนจะมองรู้สึกว่าเหมือนมีกระจกฝ้ามาบัง สาเหตุของการที่เกิดต้อกระจกเร็วในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะ เกิดจากสาเหตุหลักๆประมาณ สอง สาเหตุ ซึ่งสาเหตุแรกเนี่ยก็คือการที่เรามีน้ำตาลในเลือดสูง และน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไปอยู่ในวุ้นตานะคะ แล้วน้ำตาลเนี้ยจะถูกย่อยสลายจากกลูโคสเป็นซอร์บิทอล ตัวเขาเองเนี่ยเวลาเขาสะสมอยู่ในเลนตามากๆเข้าเนี่ย ตัวเขาจะดูดน้ำเข้ามามากในเลนตาทำให้เลนตามันบวม ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานที่มีน้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เลนตาบวมได้ง่าย เลนตาอุ้มน้ำได้ง่าย ก็จะมีปัญหาเรื่องตามัว แล้วการที่มีระดับน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระมากขึ้นนะคะทำให้โปรตีนในเลนตาเนี่ยมันเกิดการเสื่อมสภาพเกิดขึ้น พอมันเกิดการเสื่อมสภาพปุ๊บมันก็ทำให้เลนตาขุ่นได้ง่ายขึ้น การรักษาก็จะมีวิธีการโดยการที่เราสลายสลายต้อกระจกด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป เบาหวานไม่ได้มีผลแค่ต้อกระจกอย่างเดียว คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเบาหวานขึ้นจอตาทำให้เกิดจอประสาทตาบวม จอประสาทตาลอกจากการที่เบาหวานขึ้นตานานๆได้